มาดิมาดิมาดิเหนือมาดิเหนือมาดิกูมาแล้วเฮียมากูเปลี่ยนตัวละครมา
ตัวเหี้ยอะไรแบบ เหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอน
อ้าว
แต่กูเลยไม่เป็นเลยแหละ
กูเลยไม่เป็นเลยแหละเอ้ยเกตแอลเอ้ย
โอ้ ยกระโดดไงวะเหี้ยลอซาก้า
ไปบอก กดตัววีกดตัววีกระโดด
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กดโดดอะไรวะ
กดวีกดวี
เหี้ยผีหลอก
เอา โอ้พี่หลอกวิญญาณร้อนไม่ได้ทำอะไรเลย มาแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยต้องหาแม่มึง
กูมากับไม้หน้าสาม อยู่ไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนน้องน้องนี่ทำพี่อะไรเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอาวุธ
โดยพี่หลอกวิญญาณร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเจอปากฉลามกูว่าว้า
เอ้ยโดนกูปาโดนกูมาเฮ้ย
ว นี่ไง เอ้ย
เอ้ยเหี้ย
นี่ไงอะไรที่อัปคัดอะไรที่อัปคัด
เอ้ยเอ้ยมันคัดอัปคัดกูได้ไงวะ เหี้ยอัปคัดเหรออัปคัดเหรออัปคัดเหรอ
หลบแล้วกูหลบแล้วกูหลบ
เหี้ยไปไหนเอ้ยมึงจะวิ่งหนีอย่างเดียวเลยหรือไงวะ เฮ้ย
กูว่าอะไรวะต้องตบกันกู เฮ้ยปืนบนไลกาเอา
เอา
เอา
เอา มึงชนะได้ไงวะเนี่ย
เอาแล้วกูกดต่อเลย
มึงชนะได้ไงวะมึงลวกก่อนกู เฮ้ย
เฮ้ยไม่โดน hitbox เคียอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอ้ย เออเออ
ไอ้เหี้ยมาเล่นจนบ้าน้ำลายฟูมปากเลย
เอ้ย เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยกูหลบ
ก็ว่า
หลบกูหลบ
ไม่โดนไม่จะหลบอย่างที่กูคิด
เฮ้ยมึงเจอกูเหนือไอ้เหี้ยเจอยอดนักกองฟูกูไอ้เหี้ย แค่ท่ากูก็ให้ละ มึงดูนี่ชื่อของบนหัวนี่ชื่อ เอ็ม เจ Hat เลยด้วย Mary Jane Cut my love โอ้โห
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอนนี้มันปุ่มมันน่าสนใจมากเลย เอ้ยกูกดสวิตช์แล้วเฮ้ย ว้าย
อย่าโดนกูโอ้โห เพลงแม่งดังสัตว์มาถึงอะ
ไอ้เหี้ยเจมอยู่ไหนอะ จังหวะนี้แหละ
เฮ้ย อ้าวแล้วกูกดโดนแชททำไงอะ
อ้าวแล้วไง
มา
เฮ้ยหลบไง ฮิฮิ วู้
นี่อะไรกดสวิตช์เลย
วู้ ฮิฮิ เฮ้ยกูอยู่ไหนวะ
กูมองไม่เห็น
ฮิฮิ
ไอ้ย
เอ้า
ไม่ไงเหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมึงต่อยกูทำไมอะไรต่อยกูเหรอ อ้าว
อยู่ไหนวะ
ฮี ฮี เฮ้ยมันยิงได้วะ มันไปไหนแล้ววะ ฮีฮี อ้าวปืนปลอมมาดิปืนปลอมมาดิ ฮีอ้าวน้องไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้วไปหาใครเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวดูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
มาดิสัตว์มาดิการันแบ็กเหรอการันการันแบ็กเหรอ
ไอ้เหี้ย
การันแบ็ก
มึงก็เป็นได้แค่เลสอะไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเลดเลดบูกูเลดบู เลดกูเลดบูแล้วกู
อุ้ยโอ้
มันกันยังไงวะ
เออ
ยเฮ้ยกดแซดเองพร้อมกัน
กดแซงเองเขากัน เฮ้
แค่ไหน
ย ไอ้เหี้ยมันก็จะสั่งอะไรต่อยคือมันใครจะเชื่อ
อุ้ยไล่กูเลย
ก็ตายเลย
แบ็คแบ็ค getamped เปล่า
ตายเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
getamped เปล่าแบ็คอุ้ย
ไม่ไงกระจอกอ่ะ
คืออะไรวะ
เฮ้ย อ้าวอย่ารู้คืออะไรเดี๋ยวกูไลฟ์สดให้ดู
ไอ้เหี้ยปืนมันโคตรกาก โอ้ยสกายชิป
นี่โดนกูวิ่งมาแล้วไง
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียอะไร เฮ้ยไอ้พวกแค่พลาดทำเฮียอะไรเฮียไอ้โรคจิตวิตฐานเฮียเดี๋ยวคนดูคนโรคจิตวิตฐาน
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเกมอะไรเกมอะไรเกมอะไร
getamped getamped ลิงก์โหลดอยู่ใน Discord แล้ว เฮ้ย
ไอ้ไอ้
อุ้ยโหลดใต้ description เลยครับหรอหรอ
ว้าย
อุ้ยอุ้ย
ไหนอะ
ว้าย
โอ้
เจ้าเลยเจ้า
ย กูจ้าปัตตภี
เจ้าเลยเจ้าเลย
เฮ้ยกูไม่ให้ไอ้เหี้ยไอ้ปืนพกไอ้กู ปืนพกไอ้กู
ไอ้เหี้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิด
เอ้ยเกมนี้มัน
จังหวะนี้แหละ เอาไอ้เหี้ยใครก็สอนให้มึงปาปืนไว้แต่เขาไม่ได้ยิงปืนเหรอ
เอ้ยโอ้ยไปไป เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมึงเดินจับไข่ไอ้สัตว์
นี่ไงเดี๋ยวกูย้อนหน้า
อ้าว บาด บาดบาดเจ้านะพี่มา
มันมันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้ปืนมันยิงไม่ได้
บาดเจ้านะพี่
เฮียทีมขาคู่ โอ้ยทีมขาคู่ อ้าวตายเลยกู
ไอ้หมดอะไรเลย
ตายเลยกู โอ้ยกูซี่ไงแกเลย เฮ้ย ตาลาเลตัวตาลาลาอืมอืม
อย่ารอยอย่ารอย อ้าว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 
โอ้โหโอ้โหอือหืออือหือ เฮียโดนกูพลำ
หลบฝันเราได้ที่อะไรดักบอลเป็นที่มึงคนเดียว
เตะเลย
ไม่ได้โอ้ย อะไรเงี้ย
อ๋อไอ้หลอดเขียวมันคือ stamina
จริงเหรอเออว่ะ stamina จริงด้วย
กูอยากรู้ประตูใหญ่กว่าเข้าได้ป่ะเราเดี๋ยวกูลองเข้าเดินเข้าประตู เฮ้ยเข้าได้สัตว์
เฮียเฮ้ย
เฮ้ยไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาดโดเรมี่ไม้กวาด
เฮ้ย เฮียปลาเลย เอ้ย โอ้ยอ่ะโอ้ยกูทีน็อกน้องได้ไงวะ
เฮ้ยมันโดนตี
โอ้ยกูไม้กวาดไปเลยพี่
มึงเฮียอะไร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 มึงเข้าไปในห้องไอ้สัตว์
ว้า กูตายแล้วเฮียกูตาย
อืม <laughs>
เฮียโดนกูงัด อืมคาราเต้คิกอุ้ยอุ้ย
ดีดีดี
ว้าเฮียมับีเขาให้
ด เฮียอะไร
อ๋อ
เฮียอะไรกูเร็วเฮียอะไรกูเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮียอะไร
หมาป่าฟิลนิ่ง
โง่ย
นี่ดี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 
Super Direct Shot อ่ะ
อ้าวกูตายแล้ว <laughs> กูตายตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวเลยสัตว์เฮียเลย เฮ้ย
เฮ้ยแค่นี้ก็มาแล้ว
ไอ้เฮีย ไม้ดีไม้ดีไม้ดี
อุ้ยเฮียไป โอ้ยเฮีย
ไม้ดี อะไรเฮียอะไรเฮียอะไรหมา
เฮียไม้ไม้ตีมา
เฮียไม่ตีโคตรแรงอะ
เฮ้ ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้าย
เฮีย
เอลูบูบูเฮีย ไอ้เจ้ามึงตีมาดิเว้ยอะไรสัตว์เฮีย
โอ้ยคาราเต้คิกเออกูตายเลย
เจมแย่กู
<laughs> คาราเต้คิก เหนือมันจะตายแล้วไอ้เจมอ่ะไอ้เจมมันจะตายแล้วมึงตีมันดีเลือดมันเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ย
ว้ายเอลูบูบู
เยี่ยกลับบ้านเก่าครับมึงอะ
โอ
ไม้กวาด้ไม่มี skill ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันไหวเฮียเฮ้ย
มันเหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไร
เฮียอะไรเฮียอะไรเอ้า
นะโม
อ้าว
โดนกูโดนกู
โอ้โอ
ขโมยลูกหมูกูจัดการละลูกหมูกูจัดการละเฮียสกัดขาสกัดขา
้ เหี้ยโคตรแรง ลูกหมูมันโคตรแรงไอ้เหี้ยเอลูบาบู
สกัดขา เฮ้ย
เอาไปเลยพี่พี่เอาไปเลยพี่ผมไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
อืม
ไอ้ยี่นี่เรื่องสกัดขานี้
เย
เฮ้ยมึงหนี้นะพี่อะไรวะเหี้ย
แล้ว
โอ้ยกูจะตายละ
แล้วกูหลบ
แดะ
ตาย
กูตาย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยกู ไอ้เหี้ยมันดีอ่ะไอ้เหี้ยผมแดงโชคูดอ่ะมึงด้วย มึงด้วยเฮ้ยกูหลบกูเตะตัดขา
มองเหี้ยอะไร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  เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม้ตีหมาไม้ตีหมา
เฮ้ยเหี้ย เอาหมาตาย เหี้ยหมาสีเลยอุ้ยยี่นี่จ่าโคตรบางเลยบางอย่างกระดาษทรายอ่ะ
เออแอบ แอบแอบ แอบเหี้ยอะไรเฮ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยหมาเอา แล้วกูว้าย
เฮ้ยเหี้ย
ว้าย
เฮ้ยอึบอึบอึบ
ไอ้เหี้ยนั่นมันฟาร์มของอยู่ ฟาร์มเหี้ยอะไรฟาร์มเหี้ยอะไร
เฮ้ ย
เออ
ตาย
เฮ้ย เฮ้ยมาอะไรฟาดเหี้ยตายแล้วมึงอ่ะ
เอาไปเลยพี่ คุยอะไร คุยอะไร
อือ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  อือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นะกินไปเถอะ
ตึ๊ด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 
นี่เฮ้ยเดี๋ยวมันมันสไลด์ขี่ไม้กวาดเลยด้วยสัตว์
ตึ๊ด เออโดนกูสไลด์ขาแตก
มันสไลด์ขี่ไม้กวาดเลยด้วยเฮียมึงกดสไลด์แล้วกดกดตีมันจะ
จริงเหรอ วู้ วู้
กดสไลด์ยังไงวะ
ก็กดกดโจมตีไงกดโจมตีมันแล้วแต่สไตล์บางสไตล์ก็ทำไม่ได้ เฮ้ยแม่งสุดยอดเลยวะ แค่นี้ก็ฮาแล้วเฮีย
ไม่ได้ฮิฮิ ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่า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 
วู้
ว้า
อย่าโดนกู วู้กูเต้นกูเต้น
ว้าย
เฮ้ย โอ้อุ้ยอุ้ย
กูมองไม่เห็น
วิ่งหนีกูวิ่ง
ไอ้ไอ้ยังเดินปวดไข่อยู่นั่นแหละเฮีย
อ้าว อย่าโดนกูเต้นโดนกูเต้น
ว่าไงเพิ่ม
โดนกูเต้นโดนกูเต้น โอ้ยโอ้โหแล้วเต้นนานซะด้วย
เอ้ยเรามวยเรียกกูแล้วไม่คุยไงจริง
แบ็คมึงดูดิแบ็คมึงดูกูดิ แน็กแบ็คมึงดูกู
มึงฮี่ฮี่เหรอ
เออ เฮ้ยชิบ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 เฮ้ยปรืด
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮียมันจะอ่อนเฮ้ย
เฮ้ยชิบชิบชิบ เอ้ยหลอกหลอกอ่ะ
เดินปวดไข่ไอ้สัตว์เดินปวดไข่ไอ้เฮีย
เยี่ย
ตัวอะไรวะ
เอ้าเอ้ยเต้นเลยโอ้โหไมเคิลแจ็คสันแม่งสุดยอดเลยว่ะ
โอ้
เยี่ย
ปุ่มมันน่าสนใจมากเลย
เดี๋ยวไมเคิลแจ็คสันกูเล่น
อุ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไมเคิลแจ็คสันกูเล่น กูมีคอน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 ยี่ทุบทุบ
ขอเฮียอะไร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 ขออย่าอย่าอย่า
กูอุ้ยไอ้เจมโอ้ยวิ่งแล้วกูวิ่งกูวิ่ง
แบง
ยึดเตะ
มันจะตายแล้วบาสมันจะตายแล้ว
ล่างเลย
เตะตัดขาเตะตัดขา
พี่ฆ่ามันบาส พี่ฆ่าอสูร
เฮ้ยมีค่าน้ำศูนย์
พี่ฆ่าอสูรตายอสูรไอ้อสูรบุซัน
เหี้ยโดนกู
ไอ้เหี้ยบุซันมันตีกูไม่อยู่เลย
วู้
ไอ้เหี้ยบุซันมันลุกเล่นเยอะจังวะไอ้เหี้ย
อ้าว หลบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ชั่วโมงแม่ไปทำงานไหมนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเกาะไป
เฮ้ย
แม่
เลยอ่ะ
ไปทำงานหรือเปล่า
อ๋อฮาเลลูยา
อ้าว หุ้ย
แม่
อ้าว
อ้าว
อ้าวแล้วกู
กูตายเลยอะไรวะ
แล้วแล้วตัวกูกระพริบพอดี
กูกูตายเลยอ่ะ ได้ยังไงวะกูแตก
อ๋อมาโดนยกแบบเว้ยมันต้องรีบโดดลงรูอ่ะมันจะจะได้ตัวเป็นแบบไอเฟล
เออ พืชมันก็เหี้ยอะไรวะไอ้โอ้ยก็จะสั่นมาสุดยอดเนี่ยไปฆ่า
ไม่เคย บัส
ไมเคิลแจ็คสันเคยเป็นอันธพาลมาก่อนด้วย ตีแม่งเลยเล่นที่เผลอเล่นที่เผลอ
โอ้ยพี่ฮะพี่ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
กูไปมาเขาที่แคบมันจะตีเราพี่ดอง้
วู กูไปแล้วกูกูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วยยี่มันเข้ามาได้เดียว
มามันมาตามมัน
มันเข้ามาได้เดี๋ยว กูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยขึ้นบันไดไม่ได้
หนีหนีหนี
โอ้โห
อยู่โง่ อยู่โง่กูโง่ เมลี่เจนแดด That my love is disappear and I don't want it, I don't want You're dead the chain on my son เอ้า
ไปเลย
เราได้ยิงกันครับเราอย่ายิงกันเราอย่ายิงกัน
โอ้ยโดนกู เอ้ามาแล้ว โอ้ยจะยิงกูทำเหี้ยอะไรมาละ
ปรึดปรึดปรึด
เฮ้ย
ปืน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 
อะไรวะ
เฮ้ยเจน
ห้าปี
เจนสองแมนกูวิ่งละ
โอ้ย อ่าปีหน้ากูนะกูสเตย์ มันต้องเฮียอะไรมันต้องเฮียอะไร
โอ้
เฮียอะไร
เฮ้ย
เฮียอะไร เฮียอะไรเฮ้ยเฮียแม่งฝ่ามืออรหันต์
โอ้ย เมลี่เจน that my love
เฮ้ย
this is a P
มึงแดดไปเริ่มเหรอ
โอ้แอนนี่โอ้ยมายิงกูตายเลยอะช็อตเดียว
ตี นั่นเล็กๆ พิสเปีย เอาไปแล้ว
เฮ้ยคน
เฮ้ย
เฮ้ยตายนะ ตายนะขาบ้านอ่ะกูขาบ้าน
คือด้วยกับแม่งอะไรเฮีย
อีเดิน
ไป
ว้าย
ขา
ไป
ว้ายเลยเฮียว้ายเลยนะเ
บ้านขาบ้านขาบ้าน เฮ้ยเหี้ย
ฮีย นี่
มันเขาจะสาโคตรมันเลย
ไอ้เหี้ย
มันโคตรฮา